ค่ะสำหรับ สัปดาห์ที่ 12 นะคะ เฉลยก็ครูก็จะไปเร็วๆหน่อยเนาะ อันนี้เป็น บัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 5 นะคะ ก็จะอ่านให้ฟัง 1 รอบแล้วให้นักเรียนไปทบทวนดูว่าที่นักเรียนอ่านแล้วก็อัดคลิปมาส่งคุณครูเนี่ยถูกไหม เพราะว่ามีหลายคนที่อ่านไม่ถูกหลายคำ เนื่องจากมันเป็นคำที่เป็นอักษรนำด้วย แล้วก็คำที่เป็นคำควบกล้ำด้วยผสมกันนะคะ เรามาดูพร้อมกันนะคะ คำแรกนะคะคำว่าเกลือก เกลื่อนกลาด เกษมสาร เกสร เกียรติ เกี่ยว แกล้ง โกงกาง โกรธ โกลี โกหก ขณะ ขนง ขนัด ขนาด ขนาดย่อม ขนุน ข่มเหง ขม่ำ ขมี ขมันนะคะ ทีนี้คุณครูจะมาเน้นตรงคำที่นักเรียนจะชอบอ่านผิดนั่นคือ หลายคำเลยอาทิตย์นี้นะคะ อันแรกเลยคือคำว่า เกษมสารตรงนี้นะคะ บางคนอ่านเกษตรอะไรไม่รู้นะคะ อ่านว่าเกษมสารนะคะ แยกกันตรงนี้เกษมแล้วก็สารนะคะ อีกคำหนึ่งคำว่าเกียรติบางคนอ่านเป็นเกียนใช่ไหมคำว่าเกียรตินะคะ อ่านว่า เกียรติเฉยๆไม่มีเกียรติ บางคนเกียรติก็มีนะคะ อ่านว่าเกียรตินะคะ ต่อไป คำว่า ขณะ นี่คำนี้ขณะ ขณะไม่ใช่คณะนะคะ ขณะขอไข่ ถ้าคณะจะเป็นคอควาย ขณะต่อไป ขนงนักเรียนอ่านขนงใช่ไหมคะ เป็นคำ อักษรนำขนงนะคะ จะมีหอหีบอยู่ข้างหลังด้วย ขอ นอโองอขนงคำว่านงเนี่ยมันจะมีเป็นหอนอโองอเป็นคำที่เป็นอักษรนำนะคะ ขนง แล้วก็ขนัด ไม่ใช่ขนัดนะคะ ขนัด ถ้ามีขอไข่นำหน้านะคะ ต่อไป อีกอันหนึ่ง ขม่ำ ขม่ำนักเรียนอ่านเป็น ขม่ำขม่ำไม่ใช่นะคะ อ่านว่าขม่ำนะคะขม่ำและสุดท้ายขมีขมัน ไม่ใช่ขมีขมันขมี ขมันคำที่เป็นอักษรนำเนี่ยจะออกเสียงเหมือนหอนำด้านหลังคำด้านหลังจะออกเสียงเหมือนหอนำคำหมีเห็นไหมคะเหมือนหอมออีหมีขะหมีหอมออะนอหมันขะหมันจะมีคำที่มีหอนำอยู่ด้านหลังนะคะเพราะฉะนั้นอ่านให้ถูกต้องด้วยนะคะต่อไปเฉลยไปงานต่อไปเป็นภาษาไทยอันนี้ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของมันนะคะนักเรียนเขียนถูกเกือบหมดแล้วที่คุณครูตรวจการบ้านไปเพราะฉะนั้น คุณครูก็จะเขียนเฉลยให้ แป๊บหนึ่งนะคะข้อแรกปราศัยปรอา ปรา ปราใส อย่างนี้นะคะคำอ่าน ต่อไป อา สมไม่ใช่อาสรมนะคะอาไม่ใช่อารมณ์ด้วยอาสมต่อไปแซง ทำแซงทำ สุดโทรมใครที่ ทำการบ้านส่งมาแล้วผิดนะคะก็แก้ตามนี้เลยตามคลิปที่คุณครูส่งให้เลยนะคะแล้วค่อยเอามาส่งในวันจันทร์นะคะ ฉะเชิงเทราชะชอชิงเหมือนเดิมเชิงบางคนใช้ชอช้างไม่ถูกนะคะมันจะเป็นชะเชิงเทราต้องเป็นฉะเชิงเทรานะคะ เซาซอโซ ทรัพย์สินบางคนเขียนทักษิณอ้าวงงเลยไปการเมืองเลยทรัพย์นะคะซออะบอทรัพย์ สออีนอสินนะคะต่อไปจริงจังจออีงอจริงจออะงอ จังศรัทธานะคะสออะดอสัตอ่านว่าสัตว์เนาะทาทออาทา เสริมสร้างสอเออบางคนเสริมสร้างใช้ซอโซ่ไม่ถูกนะคะต้องเป็นเสริมสร้างนะคะต่อไป สร้าง และสุดท้าย ใสซอโซ่นะคะ ใครที่ถูกแล้วก็เยี่ยมมากเลยที่คุณครูตรวจให้แล้วนะคะส่วนใครที่ผิดนะคะก็แก้ตามคลิปนี้ได้เลยนะคะต่อไปมาดู การบ้านใบงานต่อไปนะคะใบงาน ต่อไปเป็นภาษาไทยเหมือนกันเป็นคำควบกล้ำนะคะคุณครูก็ได้เอาคำควบกล้ำเนี่ยมาผสมกันลงไปในนี้แล้วให้นักเรียนแยกออกมาใส่ในตารางนะคะส่วนมากที่ส่งการบ้านมาก็ถูกต้องแล้วทีนี้คุณครูมีข้อผิดพลาด1อันก็คือคอรอมี2อันใช่ไหมคะความจริงแล้วต้องเป็นคอรอ1อันนักเรียนจะแก้ตรงไหนก็ได้แต่คุณครูก็ตรวจไปให้แล้วแหละถูกต้องแล้วบางคนก็มีไหวพริบที่ดีนะคะเปลี่ยนคอรอเป็นคอรอให้คุณครูก็เยี่ยมมากเลยนะคะก็ขออภัยในความสะเพร่าของคุณครูด้วยนะคะทีนี้ต่อไป อันนี้คุณครูขออนุญาตข้ามเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นคำควบกล้ำง่ายๆแล้วนักเรียนก็ทำส่งมาถูกต้องแล้วนะคะคุณครูก็จะไปใบงานต่อไปเลย ใบงานต่อไปนะคะ อันนี้นักเรียนจะชอบหลงระหว่างคำควบกล้ำกับคำที่เป็นอักษรนำ เพราะฉะนั้นคุณครูจะพาเฉลยพาดูว่า มันดูอย่างไรนะคะคำควบกล้ำเนี่ยจะเป็นคำที่ผสมกับรอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวน อันนี้ถูกนะคะ แต่คำที่เป็นอักษรนำก็ผสมกับ3ตัวนี้เหมือนกัน นักเรียนมาดูว่ามันต่างกันอย่างไรคำควบกล้ำจะออกเสียงตัวหน้าพร้อมกันเลย แต่คำที่เป็นอักษรนำจะออกเสียงตัวหน้าเป็นสระอะ แอบออกเป็นสระอะ แล้วคำตัวหลังจะมีหอหีบนำ อย่างเช่นคำที่ไม่ใช่คำควบกล้ำ เช่นคำแรกคือคำว่าฉลาด อันนี้ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ เป็นคำที่เป็นอักษรนำ มันจะออกเสียงเป็นคำว่า ฉะ ฉะ หอรออาดอลา ฉลาด เห็นไหม มันจะไม่ใช่ฉลาด ไปออกไปพร้อมกันแบบนี้ อาจจะออกว่าฉลาด มีคำหน้าใส่สระอะ แอบใส่สระอะในใจ ฉลาด อีกคำหนึ่งที่ไม่ใช่คำควบกล้ำคือคำว่า ตลก นักเรียนเอาตลกมาให้ครู2อาทิตย์แล้ว อาทิตย์ที่แล้วครูก็ตรวจคำว่าตลกผิดไปแล้วก็ยังมีคนเอาคำว่าตลกมาเป็นคำควบกล้ำอีกนะคะคำว่าตลกเป็นคำอักษรนำเพราะมันจะ ออกเสียงแบบนี้นะคะ คือสระอะข้างหน้าตะ แล้วก็ลก แบบนี้ นะคะ ถ้าคำที่เป็นคำควบกล้ำจะออกพร้อมกัน2อันเลย เช่นคำว่ากลุ่มกลอุมกลุ่ม กลุ่ม อันนี้คือคำควบกล้ำ ลองดูความแตกต่างนะคะ อันนี้คำควบกล้ำกลุ่ม ลองดูความแตกต่าง ตลก ตะลก ตะลก กลุ่ม เราจะไม่อ่านว่ากะลุ่ม ใช่ไหมคะ เราจะอ่านว่ากลุ่ม หรือว่าคำว่าเปรอะ เราจะไม่อ่านว่าปะเรอะ เราจะอ่านว่าเปรอะ แต่คำว่าตลกมันจะเป็นตะลก เช่นเดียวกันคำว่าขนมก็ไม่ใช่คำควบกล้ำ มันจะเป็นขนม เห็นไหมคะ ตัวข้างหลังมันจะมีหอหีบนำ ขนม โอเคไหมคะ ไม่ใช่ มันจะไม่อ่านขนมแบบนี้ ไม่ใช่ ขนมนี่คือภาษาเขมร เราจะอ่านว่าขนม แต่ถ้าเป็นคำควบกล้ำ เช่นคำว่าคร่อม เราจะอ่านว่าคร่อม คอรออมครอมครอมไม่เอก คร่อมไปเลย ไม่ใช่คะร่อม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไปดูแล้วก็ลองแยกความแตกต่างของคำควบกล้ำกับอักษรนำใหม่นะคะ ทีนี้คุณครูจะวงให้นะคะว่าอันไหนเป็นคำควบกล้ำบ้าง แล้วอ่านให้ฟังว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะ อันแรก เคร่ง เราจะไม่อ่านว่าคะเร่ง เราจะอ่านว่าเคร่งนะคะ เดี๋ยวดู เอาสีชัดๆเนาะ สีแดง คำที่เป็นคำควบกล้ำคำแรกเลยคือคำว่าเคร่ง อันที่สองเกลี้ยง คำที่สามกลุ่ม คำที่สี่เปรอะ คำที่ห้า ปลื้ม คำที่หก คร่อม คำที่เจ็ดแกว่ง คำที่แปดคลิก คำที่เก้าปลอด คำที่10พราน และคำที่11ไขลนะคะ ครบ11คำแล้ว เพราะฉะนั้นไปดูความแตกต่างดีๆนะคะ ระหว่าง คำที่เป็นอักษรนำแล้วก็คำที่เป็นควบกล้ำนะคะ มาดูใบงานต่อไปเป็นคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์รอบนี้คุณครูก็จะให้งานเป็นง่ายๆไปก่อน เพราะว่า คุณครูให้ทบทวนจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เนื่องจากอาทิตย์นี้เรา ไม่ได้ดูคลิปก่อนที่จะเริ่มทำใบงานนะคะ ก็เลยให้ง่ายๆไปก่อน ก็ง่ายๆเลยนะคะ ข้างในจะเป็นการบอกเวลาที่เป็นเข็มสั้น ถูกไหมคะ อันนี้คือเข็มสั้น ตัวนี้เข็มสั้น เข็มสั้นก็จะบอกเวลาเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นตัวเลขด้านในจะเป็นฝั่งนี้ ส่วนเข็มยาวนะคะ เข็มยาวก็จะบอกเวลาเป็นนาที ซึ่งตัวเลขที่จะไปใส่คือด้านนี้นะคะเรามาใส่พร้อมกันเข็มสั้นก่อนนะคะ เข็มสั้น ตัวแรกเลยก็จะเริ่มจากตรงนี้เนาะ เลข1 เลข2 ง่ายๆ นักเรียนไปดูนาฬิกาที่บ้านก็ได้ใช่ไหมคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ 12 นะคะ ส่วนนาทีก็จะบอกเวลาทีละ 5 ถูกไหมคะ ก็จะเริ่มที่ตรงนี้เลยคือ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 แล้วก็ 60 ซึ่ง 60 ปกติแล้วถ้าเราเขียนแบบจุดเนี่ย เราจะเขียน 0 0 อยู่ด้านหลัง ด้านหน้าเป็นชั่วโมง ถูกไหมคะ แต่ว่าเวลาก็คือ 60 นาทีพอดี ถ้านับนาทีจริงๆก็คือ 60 นั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาไม่นิยมเขียนเลข 60 ลงไป เขานิยมเริ่มที่จุด 00 ก็คือเริ่มที่ 0 นาทีใหม่นั่นเองในการเขียนนะคะ ต่อไป ไปงานต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ โดยที่สัปดาห์ที่แล้วคุณครูอธิบายเรื่องกลางวันกลางคืนไปแล้ว นั่นก็คือให้นักเรียนดูที่พระอาทิตย์นั่นเอง พระอาทิตย์ขึ้นเริ่มกลางวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ก็คือ 6 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็น พอพระอาทิตย์ตกปุ๊บเริ่มเวลากลางคืน นั่นก็คือเริ่มจาก 6 โมงไปจนถึงตีห้านั่นเอง อันนั้นคือกลางคืนนะคะ นักเรียนก็แยกตามพระอาทิตย์เลย ส่วนเวลาเราก็มาดูเวลาพร้อมกัน นะคะ ข้อแรกคุณครูให้เฉลยไปแล้วนะคะ ก็คือเข็มสั้นชี้เลข 2 เข็มยาวชี้เลข 12 ก็คือเวลาถ้าเป็นกลางวันก็คือ 14 นาฬิกา ก็คือต่อมาจาก 12 นาฬิกาก็เป็น 13 นาฬิกา แล้วก็ 14 นาฬิกาใช่ไหมคะ อ่ะก็เป็น 14 นาฬิกา กลางคืนก็คือ ตี 2นั่นก็คือ 2 นาฬิกานั่นเอง ต่อไป ข้อต่อไปเข็มสั้นชี้เลข 5 นะคะ ถ้าเป็นกลางวันก็จะเป็น กลางวันก็คือ 5 โมงเย็นใช่ไหมคะ 5 โมงเย็นนับต่อจาก 12 เป็น 13 14 15 16 17 17 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น 17 นาฬิกา กี่นาทีคะ นี่ชี้ตรงเลข 1 ก็คือ 5 นาที นะคะ ส่วนกลางคืนก็คือตี 5ใช่ไหม เพราะว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ กลางคืนก็คือตี 5ตี 5ก็จะเป็น 05.05 แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดู ข้อต่อไป ข้อต่อไปเข็มสั้นชี้ที่เลข 9 เลข 9 ตอนกลางวันก็คือ 9 โมงเช้าถูกไหมคะ 9 โมงเช้าก็คือ 9 นาฬิกาเลย 09 จุด ชี้ที่เลข 12 ก็เป็น 00 ไม่ใช่ 60 นะคะ ต่อไป ตอนกลางคืนชี้เลข 9 ก็คือกี่ทุ่ม 3 ทุ่มใช่ไหม อันนี้ 6 โมงเย็น 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม ภาษาเขียนเขาจะนับต่อจาก 18 นาฬิกา 18 นาฬิกาคือ 6 โมงใช่ไหมคะ 18 แล้ว 19 20 แล้วก็ 21 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 21.00 น.นะคะ ต่อไป ข้อต่อไป ชี้ที่เลข 6 ถ้าเป็นกลางวันคือ 6 โมงเช้าใช่ไหมคะ 6 โมงเช้า เข็มยาวชี้ที่เลข 2 ก็คืออันนี้ 5 อันนี้ 10 10 นาที 6 โมงเช้าก็คือ 6 นาฬิกาจุด 10 น.ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น กลางคืนหรือว่าตอนเย็นก็คือ 18 นาฬิกาถูกไหมคะจุด 10 เหมือนเดิมนาทีก็ไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแค่นาฬิกาเป็นกลางวันกับกลางคืนนะคะ ต่อไปชี้ตรงเลขอะไรเอ่ย 11ชี้ตรงเลข 11 ระหว่างเลข 11 ใช่ไหมคะ ระหว่างเลข 11 กับเลข 12 เราก็ต้องสนใจเลขที่น้อยกว่าก็คือ 11 นะคะ ตอนกลางวันก็คือ 11 นาฬิกานั่นเอง ใกล้เที่ยงใช่ไหมคะ ชี้ที่เลข 6 ก็คือ 30 นาทีถูกไหม 30 และตอนกลางคืนก็คือใกล้เที่ยงคืน นั่นคือกี่ทุ่มคะ 5 ทุ่มก็คือ 23 นาฬิกา นั่นเองนะคะ นับต่อจาก 18 ไป 18 19 20 21 22 23 นั่นเอง ต่อไปเป็น อะไรเอ่ย ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือกี่ทุ่ม เอ้ย ก็คือชี้เลขอะไร เลข 8 ตอนกลางวันก่อนเนาะครูก็กี่ทุ่มแล้วเปิ๊บบอกเลข 8 กลางวันก็คือ 8 นาฬิกา ชี้ที่เลข 4 ตรงนี้ นาทีก็คือ 5 10 15 20 ก็คือ 20 นาที ชี้ตรงเลข 8 ก็คือ 08.20 น.นะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนคือกี่ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มนับจาก 18 นาฬิกาก็จะเป็น 18 19 แล้วก็ 20 ก็คือ 20 นาฬิกา 20 นาทีนะคะไปทบทวนดีๆนะคะ วิธีการอ่านนาฬิกา ต่อไป ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ให้รูปมานักเรียนก็ระบายสีมาส่งครูสวยงามเลย แล้วก็ดูคำศัพท์เอาลงมาเขียนให้ถูกต้องง่ายๆ เป็นเกี่ยวกับ fruit fruit ก็คือผลไม้นั่นเองนะคะมาดูคำแรกเลย banana นะคะ กล้วยนะคะ banana B A N A N A banana ต่อไปองุ่นภาษาอังกฤษก็คือ grape grape ก็คือตัวนี้นะคะ banana ใช้ไปแล้ว G R A P E อันนี้นักเรียนตอบถูกเป็นส่วนใหญ่นะคะ เก่งมาก ต่อไป แอปเปิลใช่ไหมคะ ก็คือ apple ตรงนี้นั่นเอง A P P L E ต่อไป ส้ม ส้มก็คือ orange O orange O R A N G E ต่อไป ทุเรียน ง่ายๆ durian D U R I A N นะคะ แล้วก็ต่อไป เอาคุณครูใส่ผิด อันนี้มันไม่ใช่รูปส้มนักเรียน นี่มันเป็นรูปมะนาว sorry sorry มะนาวก็คือ <laughs> lemon L E M O N นี่ส้มอยู่ตรงนี้ orange ไว้ครูบูม O R A N G E R โอเค ขออภัยนะคะนักเรียน <laughs> ผิดเป็นครูค่ะ อ้าว ต่อไป มะม่วงอะไรคะ มะม่วง mango mango อยู่นี่เอง mango M A N G O mango มะม่วง ต่อไป มะละกอคือ papaya นะคะ บางคนสับสน เอากัวว่ามาเป็น papaya เฉยเลย และสุดท้ายนะคะ ฝรั่งก็คือ guava guava โอเค จบแล้วสำหรับสัปดาห์ที่ 12 โอ้ยัง <laughs> เหลือ 1 ใบงาน อันนี้เป็นใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนประกวดเนาะ แค่คัดลายมือเนาะ คัดลายมือคำขวัญ วันวิทยาศาสตร์ตรงนี้ลงมาด้านล่างให้สวยงาม เสร็จแล้วครูก็จะประกวดว่าใครได้ที่ 1 ครูมีรางวัลให้ด้วยสำหรับที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ที่ 3 ตอนนี้คุณครูเริ่มคัดแล้วนะว่าใครได้รางวัล แล้วก็รอรับรางวัลในวันที่เรามาส่งใบงานได้เลยนะคะ อ่ะจบแล้วสำหรับใบงานที่ 12 on hand สัปดาห์ที่ 12 นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ที่ 13 นะคะ บ๊ายบาย